ใครจะได้เป็นผู้โชคดีที่เราจะได้เขียนเรื่องเขา รักไม่ได้เพราะคำว่าเพื่อนโคตรดี
Standing ovation.
ต้องมีท่าเต้นแล้วหรอมั้งอย่างเงี้ย
เออตอนนี้ต้องฟาด
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มีความแปลกใหม่นิดนึงนะคะอ่ะมันก็คือการต่อยอดจากการทำแบบพวกคลิปตามใจคนดูที่ชาวยูทูบเบอร์อย่างเรามักจะทำกันถูกไหมเราก็ไม่ได้ทำนานแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบลองตามใจคนดูแต่เป็นการแต่งเพลงบ้างมันจะเป็นยังไงมันจะออกมาเป็นเพลงแบบไหนเราก็อยากจะรู้ซึ่งเราทำคนเดียวไม่มีทางรอดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นขอเบิกตัวผู้ช่วยกิตติมศักดิ์นะคะคนแรกเลยพี่เอ็กซ์ศักดิทัศน์ค่ะ พี่เอ็กซ์เนี่ยเป็นเอ่อเรียกว่าต้องเป็นนักแต่งเพลงคู่ใจคนหนึ่งของเราเพราะว่าเป็นผู้แต่งรางวัลปลอบใจ
ดีฮะ
หรือฉันคิดไปเองันะคะแล้วก็จริงๆก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายเพลง
คร บ ครับผม
ที่ยังไม่ได้ปล่อยเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามก็คือนี่เป็นฝั่งรับผิดชอบเรื่องของเนื้อร้องและทำนองทำนอง
ถูกต้อง
นะคะเราก็มีฝั่งทำดนตรีนี่เราจะทำดนตรีกันจริงจังนะคะอีกคนหนึ่งขอต้อนรับนะคะมาร์คไมเวิร์ดค่ะ มนุษย์ผู้นี้เป็นผู้ที่ทำเพลงรู้ได้แล้วไหมนะคะตั้งแต่แต่งเพลงเองทำดนตรีแล้วทุกอย่างโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเชิญทุกคนประจำการนะคะเริ่มอันแรกกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอย่างแรกที่เรานะคะถามเขาไปจะเลือกคนที่ยี่สิบเก้าอย่างแรกเลยคือแนวเพลงคนดูจะเป็นคนกำหนดนะคะทุกคนอย่างแรกเลยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะกำหนดแนวเพลงค่ะคนที่ยี่สิบเก้าจะเป็นคนกำหนดนะคะพิมพ์มาพิมพ์มาเฮ้ยมาหลายคน
แต่งเร็วเพื่อชีวิตอะ
มาหลายคนแล้วทุกคนมีทั้งร็อกขอจังหวะหกแปดฮิปฮอปเพื่อชีวิตสามชาเพลงเด็กป๊อปเศร้าๆแต่ดนตรีสนุก อาร์ แอนด์บีเออเพลงรักเพลงเศร้าลูกทุ่งลองดูว่าถึงยี่สิบเก้ายังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาร์ แอนด์ บีจ้า โอ้บานเลย ลูกทุ่ง
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
เอาละ
k-pop k-pop โหยากจังเลยต้องโทรหานี่ป่ะคิวเทป่ะขอท่อนภาษาเกาหลีต้องถามว่าความเป็น k-pop คืออะไรคะมาร์ค
คือ feel คือแบบเพลง k-pop เหมือนกับว่าจุดประสงค์หลักของเขาก็คือทำเพลงให้มันเต้นได้ถูกไหมเออมันก็เลยจะเป็นเพลงเร็วเป็นหลักถ้างั้นแล้วก็มันจะมีพวก
อ่า อืม
sound อิเล็กทรอนิกส์เนาะเออ sound ที่เขา
ใช่ใช่มันจะมีความเครื่องเครื่องหน่อยอืม
อืมใช่ใช่
ถ้างั้นเอาเป็น k-pop สไตล์มาร์คดีกว่าก็ถ้า zommarie จะเป็นไอดอลเนี่ยจะต้องร้องแบบไหนพอ k-pop อ่ะมันเหมือนมีความกดดันเกิดขึ้นเว้ย แบบนึกออกป่ะแบบโหมันเป็นแนวดนตรีที่มัน worldwide อ่ะมันก็เลยแบบมีความกดดันนิดนึงว่าเอ๊ะอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะลองดูอยากจะให้ k-pop เพลงนี้นะคะเป็นเพลงจังหวะยังไงระหว่างเพลงกลางๆ medium นะคะกับเพลงเร็ว มาค่ะเราครบห้านาทีแล้วค่ะสิ่งที่เราได้ก็คือกลางกลางก็อารมณ์แบบดีนแซมคิมคือมันก็จะไม่ได้แบบช้าช้ามันก็จะมีความมี groove มีจังหวะนิดนึงตอนนี้ก็คือมากำลังขึ้นกลองนะคะก็คือพอเราได้เรื่อง medium แล้วเลยเราจะให้มาขึ้นกลองสองแบบเพื่อให้คนเลือกให้ได้ฟังก่อนว่าชอบอันไหนแล้วก็ให้คนโหวตมาอันแรก เออ มันจะประมาณนี้ ฟังแล้วดูมีความสนุกหน่อย อันนี้อันนี้ นี่ก็ไหลๆ อันนี้จุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะถามคนใน ไอ จี ค่ะว่า เขาว่ายังไงกันเลือกกลองค่ะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง คำตอบคือหนึ่งว่า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอันต่อไปเราจะให้เขาเลือกเครื่องดนตรีหลักในเพลงระหว่างคีย์บอร์ดกับกีตาร์ ให้เลือกระหว่างคีย์บอร์ดกับกีตาร์อยากได้อะไรเป็นเครื่องดนตรีหลักในเพลงนี้ เลือกมา ตอนนี้ผ่านไปแล้ว แปด นาทีนะคะ
ไหนไหน
ผลโหวตคือกีตาร์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีใจกับมาร์คด้วย เพราะตอนแรกมาร์คบอกว่าถ้าได้เปียโนผมก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ มาร์คถนัดกีตาร์มากกว่ายินดีด้วยนะคะ ต่อไปเราจะให้เขาเลือกคอร์ดค่ะ กีตาร์กีตาร์นะคะ เรามาเลือกคอร์ดกันไป้าย อันนี้แบบที่หนึ่ง ต่อไปแบบที่สองจ้า เย้ ชอบแบบไหนนะคะ สรุปผลโหวตก็คือคอร์ดชุดที่สองที่มันจะมีเสียงแบบสูงๆหน่อย
ไม่ไปฟังฟัง
เราจะปล่อยให้ Mark My Word ของเรานั้นทำดนตรีไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสู่เนื้อหาละ จะเป็นหน้าที่พี่เอกแหละ เช่น เพลงรักไหม หรือเพลงแฮปปี้หรือเพลงเศร้า ถ้าสมมติเป็นเพลงรักที่เศร้า จะเศร้าแบบไหน แอบรักหรอ เขารู้ไหม หรือเขาเทเราไป เราชอบความที่คนแบบพิมพ์มาเลยแล้วเราสุ่มเอาอะตรงนั้นมีความลุ้นดีนะค่ะ เรามาถึงเนื้อหาของเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ ให้ทุกคนโหวตค่ะ ว่าอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เกี่ยวกับความรัก หรือเป็นเพลงที่ไม่เกี่ยวกับความรักนะคะ โหวตกันเข้ามาได้เลย ถามพี่เอกก่อนดีกว่า ว่าแบบเอ้ย โดยปกติแล้วเวลาแบบโครงสร้างในการที่เราจะมาแต่งเพลงเนี่ย มันจะต้องยังไงบ้าง
ถ้าเพลงไทยเลยอะ verse หนึ่ง verse สอง pre-hook แล้วก็ hook
อ่า
แต่ถ้าอย่างโจทย์แบบเพลง k-pop เมื่อกี้เขาจะ
อืม
hook มาแล้วก็ค่อยมา verse
อ่า
แล้วก็ค่อยกลับวนกลับไป hook เหมือนเพลงไทย
บางครั้งเขาก็เป็นแนวแบบว่า verse หนึ่งแบบหนึ่ง verse สองที่แบบหลัง
ใช
hook ก็คือคนละเมโลดี้เลยก็มีอะไรอย่างแต่จริงๆก็ค่อนข้างเปิดกว้างนะ
่ ใช่
เราว่าคำว่า k-pop มันอาจจะเป็นแนวดนตรีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แต่ถ้าสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าความ
ใช่
k-pop มันจะต้องมีความภาษาถิ่นกับภาษาอังกฤษรวมกันเว้ยไม่รู้ทำไมเราแค่รู้สึกอย่างนั้นนะ เหมือนแบบเราคือเวลาเราฟังเพลงเกาหลีมันจะมีท่อนที่เราร้องตามได้
ใช่
ซึ่งไอ้ท่อนพวกนั้นก็คือไอ้พวกคำภาษาอังกฤษที่เป็นคำสร้อยต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะต้องแบบเอ้ยลองเติมดูก็เดี๋ยวมาลองดู
อืม
ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยห้านาทีแล้วค่ะ ความรักนำโด่งเลยนะคะ ความรักก็คือไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปก็คือ รักเนี่ยสมหวังหรือว่าไม่สมหวัง มาแล้วหนึ่ง แต่คราวนี้เพลงรักเป็นเพลงรักแบบไหน สมหวังหรือไม่สมหวังโหวตค่ะโหวตค่ะ มาจ้าโหยทุกคนผลของอันเนี้ยมันใกล้มาก มันคือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะ ก็คือผลโหวตคือไม่สมหวังนะคะ อันต่อไปเอาไงดีพี่เอ็กซ์ก็คือถ้าไม่สมหวังจะเอาเรื่องแบบไหน ให้เขาเปิดกว้างเนาะแล้วเราจะสุ่ม
ใช่ ใช่
ให้ลองเขียนมาเลยค่ะว่าอยากให้ไม่สมหวังแบบไหน แล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มนะคะ คนที่ สิบเก้า นะคะ จะได้เป็นผู้ที่เราเลือกนะคะ ก็คือใครจะได้เป็นผู้โชคดีที่เราจะได้เขียนเรื่องเขา
เออเหมือนเป็นเหมือนเป็นแต่งเพลงให้เขาเลยนั่นน่ะ
ใช่เหมือนแต่งเพลงให้เขาเลย แต่ว่าเราจะไม่ได้แต่งกันเองด้วย เพราะว่าเราตั้งใจว่าถ้าเราได้หัวเรื่องหลักและที่มันเป็นแกนของเพลงแล้วอะเราก็ต้องการให้คนดูอะยังช่วยเราแต่งต่อ อาจจะแบบว่าโอเค เราได้เรื่องเนี้ยเราคิดว่าเรื่องเนี้ยควรจะมีประโยคว่าอะไร แล้วเราจะหยิบประโยคพวกนั้นอะมาใส่เข้าไปในเพลง เพราะฉะนั้นเครดิตเพลงเนี้ย
อืม
นอกจากจะมีชื่อพวกเราแล้วอ่ะก็ต้องเขียนว่าแบบชาว
เป็นของทุกคนเออใช่
ไอจี หรืออะไรบางอย่างแบบชาวเน็ตที่มาช่วยกันแต่งในวันนั้นอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะนี่คือ topic ที่เราได้นะคะ คนที่ สิบเก้า ของเรา เพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปอยากให้ทุกคนช่วยเขียนเรื่องราวหรือเป็นประโยคนะคะ เขียนมาเราจะเลือกแล้วเอามาผสมปนเปกัน ให้มันกลายเป็นเพลงค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือ ไอ จี เราเนี่ยเป็นการรวมบุคคลที่ชอกช้ำกับการรักเพื่อนมาเพียบเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังบางอันเนาะบางคนก็เขียนมาอย่างยาว บางคนก็เขียนมาสั้นๆที่แบบเฮ้ยมันเอาไปใช้ในเพลงได้ด้วยนะ บางอันเราเห็นแล้วเราก็ชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ขออนุญาตไม่ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรู้ตัว หรือเปล่าว่าเฮ้ยนี่มัน ไอ จี เพื่อนฉันแอบชอบฉันหรือเปล่า ก็ไม่รู้ <laughs> มีเฮ้ยมีคนนี้บอกว่า Friend Zone ไม่ safe zone มีบอกว่าคุยกันทุกวันแต่เขาคิดแค่เพื่อน
อืม
ไม่กล้าบอกรักกลัวความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปอีกอย่าง อ๋อ อีกอย่างเขามีแฟนอยู่แล้วด้วย มีคนที่แบบเขียนสั้นๆแค่คำพูดที่เก็บไว้
อันนี้ดี
อืมคำพูดที่เก็บไว้
ชอบ คำพูดที่เก็บไว้ สะท้อนนะคำคำเนี้ย
ว่ามันคือเก็บอะ
เออ
มันบอกไม่ได้ เพราะถ้าบอกแล้วความอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไป
เออ
โชคดีที่อยู่ใกล้ แต่ก็ไม่ดีพอที่จะเป็นแฟนว่ะ เฮ
อือหื
้
อในความโชคดีนั้น
ย ในความโชคดีที่มีเธออยู่ใกล้ๆก็คือแบบ
อืม
คือความชอกช้ำที่อยู่ในใจอะนะ
อืมได้เดี๋ยวหยิบอันนั้นมาเรียบเรียงให้ รับรองว่าต้องมี ข้อความของหลายคนที่อยู่ในเพลงเพลงนี้แน่นอน
แน่นอน อืม
เอ้ย
โหเกาหลีว่ะ
เย้ย
เฮ้ย ต้องมีท่าเต้นแล้วหรอมั้งอย่างเงี้ย
เออตอนนี้ต้องฟาด โอเค
ขอประโยคภาษาอังกฤษที่ทุกคนคิดว่าควรจะมีในเพลง เพราะว่า k-pop เขามักจะเป็นแบบเกาหลีกับภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่นี่เราเป็นเพลงไทยที่มีกลิ่นของความเป็น k-pop เราเลยอยากได้แบบเป็นประโยคภาษาอังกฤษในเพลงด้วยค่ะ เขียนมาให้หน่อย ก็มีเยอะมากนะคะ Friend forever คำนี้เลยแอบรักใครโดนพูดคำนี้ใส่ก็คือเศร้า เออ Call me babe cause I don't wanna be your friend ให้เรียกฉันว่าที่รักเพราะฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเธอฮะนะเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป เยอะอยู่ <laughs> เยอะมากเลย อันนี้คืออันที่พี่เอกได้ลองเลือกมาแล้วรู้สึกถูกใจที่จะมาไว้ในเพลงที่แบบมาถึงแบบตัวแบบ
ประโยค
เช่นรักไม่ได้เพราะคำว่าเพื่อน เธอไม่เคย รู้ว่า อ่านไม่ออก
ไหนวะ
เธอไม่เคยรู้ว่าอะไรอ่ะเอาล่ะพี่เอกก็นิ่งอ่ะพี่เอกก็นิ่ง
อะไร <laughs> เธอไม่เคยรู้ว่า
พี่นี่พี่พี่พี่เขียนเองนะเว้ย
<laughs> เอออะไรวะเธอไม่เคยรู้ว่าฉันรักเธอหรือเธอรู้แต่เธอรักตอบกลับไม่ได้
เอ
โอ้โห
เออ
อจะมาจินตนาการตัวละครกันดีกว่าว่าตัวละครตัวเนี้ยประสบพบเจออะไรมาแล้วก็
ใช่
verse หนึ่งจะเล่าเรื่องอะไร pre แล้วก็ hook เขารักเพื่อนแล้วเขาอยากจะบอกต่อไหมอ่ะหรือเขาก็โอเคที่เขาจะรักเพื่อนอยู่ตรงนี้
ก็ อาจจะต้องขมวดมาที่คำว่าสุดท้ายบอกไปก็อาจจะต้องเสียเธอไปอะไรเงี้ยอืมอาจจะต้องเก็บความรู้สึกในใจนี้ไว้
เออ เออ
ประมาณนั้น
แล้วก็คนอื่นมองเข้ามาก็คิดว่า
เออใช่แหละเอออืมอืม
ใช่แหละ เออทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยแต่ว่า
ใครๆก็มองว่า ใช่ใครๆก็มองว่า เราไม่ใช่เพื่อนกันอะประมาณนั้นอืม
เออเออเออ
เอ่อท่อนพีก็อาจจะเป็นท่อนที่แบบ
ทนไม่ไหวแล้ว
อึดอึดอัดเออท่อนอึดอัดนิดนึงเป็น
เอออึดอัด
pressure นิดนึงก็ต้องระบายออกแล้วอะไรเงี้ยแต่ต้อง
เออ รู้สึกว่าอยากจะพูดแต่ก็ลังเลห่
ใช
รือท่อนฮุกก็จะเป็นอีอันนั้นแม้เหมือนอารมณ์แบบไม่รู้จริงๆหรอหรือจริงๆแล้วเธอรู้แล้วเธอแบบ
ดีแล้ว ก็ได้
ทำเป็นไม่รู้
ก็ได้ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็น
เฮ้ย
topic ที่เป็นเรื่องราวมากกว่าการที่จะระเบิดอะไรออกมา
เออ เออเออเพลงนี้เป็นการถามคำถามว่าไม่รู้จริงๆหรือจริงๆคือแค่อยากจะบ่ายเบี่ยงที่เลี่ยงที่จะไม่ตอบ
อืม
แต่ว่าเราได้คร่าวๆประมาณนี้ท่อน pre ท่อน pre hook ท่อนแรกไม่มีเลยท่อนฮุกก็ยังไม่มีก็จะเป็นแบบ ใกล้แต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังใกล้ไม่พอก็ขอก็แค่อยากเธอขอให้เธอชัดเจนที่ได้ไหม Boy can I cross that line I can't hide it no more no more Hey boy <laughs> แล้วก็ผิวปากแบบแบ็คพิงค์ไม่ใช่
อืม
ตอนแรกเราเราจะเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าสรุปคือรู้ไหมว่าเราชอบอะไรเงี้ยเนาะ
เธอรู้ว่าเราชอบแล้วแล้ว
เธอบ่ายเธอพยายามบ่ายเบี่ยงใช่ไหม
แล้วเธอใช่ไม่กล้าชอบกลับใช่ไหมไม่กล้าบอก
เออก็เลยคิดว่าเปลี่ยนเป็นแบบท่อนฮุกน่าจะต้องเป็นเราที่ต้องการคำตอบ
คาดคั้นใช่
เออว่าแบบสรุปที่ผ่านมาที่เราใกล้ชิดกันขนาดเนี้ยคือเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงหรอหรือว่าจริงๆแล้วเธอก็คิดเกินเพื่อนไปเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าแตกหักก็แตกหักวันนี้ถ้าจะรักกันก็รักกันวันนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ แม้ว่าตรงนี้จะมีเพียงแค่เรา
จะมีเพียงแค่เราที่เป็น
ที่เป็นดังเหมือนเงาที่เข้ากันได้ดีเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนที่ดีแต่เธอรู้ไหมว่าฉันคิดยังไงรักที่ไม่เคยพูดใครเฮ้ยซ่อนมันเอาไว้กูเธอไม่เข้าใจแต่หากเปิดเผยความจริงข้างใน
ซ่อนมันเอาไว้ว่าเธอไม่เข้าใจ ความจริงข้างในขอให้เธอชัดเจนที่ได้ไหม Boy can I cross That line no more no more โอเค นี่นะคะท่อน verse นะคะเราจะเอาแบบอ่านให้ฟัง เพราะว่าตอนร้องมันอาจจะรัว เพราะมันต้องใส่อารมณ์เข้าไปนะคะ ก็คือ แม้ว่าที่ตรงนี้จะมีเพียงแค่เรา ที่เป็นดังเหมือนเงาที่เข้ากันได้ดี เป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนที่ดี แต่เธอรู้ไหมว่าฉันคิดยังไง รักที่ไม่เคยพูดไป ซ่อนมันเอาไว้กลัวเธอไม่เข้าใจ ถ้าหากเปิดเผยความจริงข้างในก็ไม่รู้ว่าเธอคิดยังไง ใกล้แต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังใกล้ไม่พอ ขอก็แค่อยากจะขอให้เธอชัดเจนทีได้ไหม Boy can I cross that line I can't hide it no more no more ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันเนี้ยเป็นแค่น้ำจิ้มไว้เธอ แล้วที่สำคัญเลย ก็คือว่าพอหลังจากที่ฉันเห็นคำว่า K-pop อ่ะ ฉันก็เลยไปเชิญ Special Guest มา เออ อยากรู้ไหมว่าเป็นใคร ถ้าอยากรู้ ห้า สี่ สาม สอง
Many months later.
เอาละค่ะทุกคนค่ะ ใครก็ตามที่เคยได้โหวตไว้เมื่อ เกือบเกือบสามเดือนที่แล้วนะคะ เป็นการดองคลิปที่นานมาก ไม่เคยดองคลิปนานขนาดนี้มาก่อน คือเราอ่ะก็แบบเอออยากได้คนมา featuring เราต้องมีนักร้องรับเชิญเป็นคนเกาหลีนะคะ 안 녕 하 세 요
아, 안 녕하 세 요. 아이 sommarie 씨 아니야 이거?
โอ
어, 나 sommarie 채널 구독하고 있는데.
ติดต่อไม่ได้แล้ว
아, 안녕하세요. 강아지 홍홍. 오호.
เฮ้ย เสียงเหมือนมากเลยอ่ะ เฮ้ย
เหมือนเหมือนหมา
ทำไมทำเสียงเหมือนหมาเลย
홍 อันนี้ชมใช่ไหม 안녕하세요. Kyutae Oppa. โอ้ยดีใจอะได้มาร้องเพลงช่วงพี่ส้มอะ
อุ้ยเราก็ดีใจมากเลยที่เราชวนคิวเทมาได้
ระดับบิลบอร์ดนิวยอร์กอะครับผมทุกคนโอ้ยดีใจใจนะ
โอ้โห บ้าน่ะ อ่ะเราจะให้คิวเทมาร้องเป็นแบบท่อนแรป
จัดไป
เออ
ยอยอ
อืม
안녕하세요 ด็อกเยโย
ไหน
sommarie 요 โจ๊กเยโยมือกลองเยโย yeah
แค่นี้ทั้งเพลงจะร้องอยู่เท่านี้นะคะ
yeah
จะให้คิวเทซ้อมก่อน เพราะจริงๆก็คือให้พี่เอ็กซ์แต่งท่อนแรปมา แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คิวเทแบบแต่งท่อนแรปเป็นภาษาเกาหลีด้วย ไหวไหมคะ
จัดไป ไหวครับผมแค่กระพริบตาก็แปลเสร็จแล้ว
ไหว
너한테만 이렇게 대해
너가 나를 마음에 들어하기에 아직도 나를 좋아하는지 모르겠지.
야
เมื่อกี้ตอนซ้อมไทยนี่แทบจะไปไม่เป็นเพราะเกาหลีนี่รัวเลย
เออ เออ
รัวเลยไหมกระทืบไรกดแชร์
กระทืบไลค์กดแชร์ด้วย
กดคอมเมนต์
yeah อ่ะเดี๋ยวให้เขาซ้อมก่อน แล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศในการอัดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับผม
รอดไม่รอดยังไงต้องมารอดูนะ มา เทคที่หนึ่ง
อ่า คิวเท โอปป้าชอบอยู่ เราเองก็ชอบอยู่ ถ้าเธอไม่บอกเราก็ไม่รู้ว่าเธอก็ชอบอยู่ I feel the way to แบบเนียนเป็นเพื่อนอยู่ ก็ไม่ได้หยอกแต่ที่ไม่บอกเพราะเธอว่าคิดว่าเธอน่ะรู้อยู่
เกือบแล้ว ไม่แต่ข้างหน้าก็ได้แล้วนะ จริงๆแล้วเจาะก็ได้นะ
เออเอาแค่ครึ่งเดียวไง
ก็ชอบอยู่ I feel the way to แบบเนียนเป็นเพื่อน
เข้าคำว่าแบบเนียนเป็นเพื่อนอยู่ไหม
หรือไม่ก็เข้าตั้งแต่ตรงเอตรงนี้ก็ได้นะ
บอกเราก็ไม่รู้ว่าเธอก็ชอบอยู่ I feel the way to แบบเนียนเป็นเพื่อนอยู่
นี่ก็โอเค
มานะ พร้อมนะครับ
ครับ แบบเนียนเป็นเพื่อนอยู่ ก็ไม่ได้หยอกแต่ที่ไม่บอกเพราะคิดว่าเธอน่ะรู้อยู่
เข้าทันไหมเนี่ยเมื่อกี้มันแอบเร็วไปหน่อย
ทัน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 
ลิ้นเกือบพันแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
너를 좋아해 너도 날 좋아하니
เฮ้ยเกาหลีมาแล้วว่าตื่นเต้นว่ะ
너를 좋아해 근데 나는 말 못해 왜 같은 이면인 건지 왜 넌 날 외면하는 건지 우리는 F R I N D S 그냥 계속 이대로 친구처럼 같이 있는 너가 싫어 제발 get out.
เฮ้ย
โคตรได้เลยว่ะให้ฟังตัวเองให้เขาฟังตัวเองก่อน
เอ้ย แต่ที่อยากฟังอยากฟัง
ก็ไม่ได้หยอกแต่ที่ไม่บอกเพราะคิดว่าเธอน่ะรู้อยู่
ว่าชอบเทคไหนเพราะเราฟังไม่ออก
너를 좋아해 근데 나는 말 못해 왜 같은 이면인 건지 왜 넌 날 외면하는 건지 우리는 F R I N D S 그냥 계속 이대로 친구처럼 같이 있는 너가 싫어 제발 get out. เอ้ย
perfect อะเราว่าเรา
ได้ว่ะ
ชอบวันนี้นะ
ว่า take เนี้ย perfect เลยอะเกิดเด้าอย่างงี้ด้วยอะ
เราชอบเราชอบ เราชอบมากเหมือนกัน
อีกอีกทีไหมอีกทีไหม
ก็ไม่ได้หยอกแต่ที่ไม่บอกเพราะคิดว่าเธอน่ะรู้อยู่
너를 좋아해 근데 나는 말 못해 왜 같은 이면인 건지 왜 넌 날 외면하는 건지 우리는 F R I N D S 그냥 계속 이대로 친구처럼 같이 있는 너가 싫어 제발 get out. อ้าวมันสวยเทคนี้สวย
เออ
สวยมัน
สวยอะชอบความเกิดเด้า
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
standing ovation
เฮ้ยคุณเป็นคนมีความสามารถว่ะ
โอ้ยไม่หรอกพี่ไม่หรอกไม่หรอกไม่ได้ขนาดนั้น
เฮ้ยคุณแบบสุดยอดมาก
ไม่พอแล้วแล้วเหมือนแบบศิลปินแบบ
โอ้ย
k-pop จริงๆอ่ะ
เออ
จริงๆนะนี่ไม่ได้อวยนะ
อยู่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็องค์ลงอ่ะจริงๆ
จริงเหรอ
แบบรู้สึกได้แบบเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ช่วยดันผมเป็นศิลปินหน่อยครับผมอยากเป็นศิลปินบ้าง
โคตรเก่งเลยเก่งมากเก่งมาก
<laughs> อยากเป็นศิลปิน
ขอให้ทุกคนปรบมือดังๆให้ Kyutae Oppa ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยเขิน
เฮ้ยดีมากดีมาก
<laughs> เดี๋ยวโอ้ยดีใจ
เออ คือตอนแรกอะคิดว่าเอาคิวเทมาก็คือดีแล้วแต่พอมาอยู่ด้วยจริงๆคือโคตรดีเพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนได้ไปฟังเพลงเต็มนะคะซึ่งจะไม่ได้อยู่ช่องนี้จะอยู่อีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่าส้มมารีมิวสิกนะคะให้คิวเทฝากด้วย
โอ้ยดีใจอะ ครับผมเดี๋ยวผมฝากแชร์ทุกอย่างเลยครับก็ฝากดูเยอะๆกดแชร์กันเยอะ
อืมนี่แหละค่ะกดได้เลยค่ะฝั่งนี้ปะนะหรือฝั่งนี้นะฝั่งนี้สักฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็กดได้เลยนะคะทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ๆกดเลยครับผม
subscribe นะคะแล้วก็ตามไปกด subscribe ช่อง Kyutae Oppa ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคำสามิดา
ให้ทะลุสิบล้านไปเลยครับ
คำสามิดาทะลุสิบล้านไปกัน
เออไปแล้วบาย